อีกหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสมมูลก็คือนิเสธเนาะนิเสธคือมีค่าตรงความจริงเป็นไงลูกตรงข้ามทุกกรณี อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเราสร้างตารางค่าความจริงมาเนาะก็จะเห็นว่าทุกบรรทัดอะคือจะต้องแบบแต่ละคู่ต้องตรงข้ามกันหมดเลยเนาะ อย่างพี่ยกตัวอย่างสักอันหนึ่ง P หรือ not Q เป็นนิเสธกับ not P และ Q หรือไม่ ก็อาจจะใช้วิธีตารางหรือว่าพิสูจน์จากสมบัติก็ได้นะคะอันนี้พี่ก็วาดตารางมาแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีอะไรลูก P Q not P not Q เนาะ P หรือ not Q not P และ Q แล้วก็มาลงจริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ not P ค่ะ ตรงข้าม P งั้นได้เป็นเท็จเท็จจริงจริง not Q เป็นเท็จจริงเท็จจริง อันนี้เป็น P หรือ not Q เนอะก็จะเป็นเชื่อมหรือระหว่าง P กับ not Q อันนี้ หรือเป็นคุณครูใจดีใช่ไหมคะ มีจริงอันหนึ่งก็คือให้จริงแล้วงั้นอันนี้ก็จะได้เป็นจริงจริงเท็จ จริงเนาะ ส่วนอันสุดท้ายเนาะเป็น not P และ Q อันนี้ก็คือและเป็นคุณครูหน้าบึ้งใช่ไหมคะครูห้องปกครองเข้มงวดมากๆมีผิดอันนึงให้ผิดเลยค่ะงั้นนี้ได้เป็นเท็จเท็จ จริงเท็จโอเคค่ะ งั้นเรามาดูสรุปกันเนาะอันนี้จะเห็นว่าค่าความจริงแต่ละบรรทัดเป็นยังไงบ้าง นี่ จริงเท็จจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จจะเห็นว่าตรงข้ามกันทุกกรณีทุกบรรทัดเลยใช่ปะอันนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเป็นนิเสธกันค่ะ หรือวิธีที่2เนาะเราอาจจะเช็คจากการที่เราเติมนิเสธไปในตัวโจทย์เนาะแล้วดูว่าผลเหมือนกับคำตอบที่เขาให้มาหรือเปล่า นิเสธของตัวโจทย์เราก็คือนิเสธของก้อน P หรือ not Q แล้วเราก็ไงจ๊ะกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น not P หรือเปลี่ยนเป็นและ not Q เปลี่ยนเป็น Q งั้นก็จะเห็นว่าเป็นไงลูกอ๋อเหมือนกับที่โจทย์ให้มาเลยงั้นเราก็บอกว่าโอเคถูกต้องเป็นนิเสธกัน ก็จะประมาณนี้เนาะ
พี่ขอพูดเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือปกติการกระจายนิเสธหรือ not เข้าไปในวงเล็บเนี่ยต้องให้ประพจน์ทุกตัวแล้วก็ตัวเชื่อมทุกตัวด้วยเนาะ และเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นหรือ หรือเปลี่ยนเป็นและนะลูก งั้นหากเดิมมีถ้าแล้วหรือว่าก็ต่อเมื่อเนี่ยให้น้องเปลี่ยนเป็นและกับหรือก่อนแล้วน้องค่อยกระจายนิเสธเข้าไป อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างเนาะ not ระบบของถ้า P แล้ว Q พี่ก็แอบจัดรูปตรง P ถ้าแล้ว Q เนี้ยให้เป็น not P หรือ Q ก่อนใช่ปะเสร็จแล้วเราค่อยกระจายนิเสธเนาะตัวด้านหน้าเนี่ยเข้าไปในวงเล็บ งั้น not P ก็จะเปลี่ยนเป็น P ใช่ไหมจ๊ะตรงข้าม ส่วนหรือให้เปลี่ยนเป็นและ ส่วนน้อง Q ตัวสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็น not Q โอเคเนาะขอเพิ่มนิดนึงนะ อย่าลืมนะเวลากระจายนิเสธเข้าไป นอกจากให้ประพจน์ PQ แล้ว อย่าลืมให้เครื่องหมายด้วยนะจ๊ะไอตัวเชื่อมด้วยเนาะและเปลี่ยนเป็นหรือ หรือเปลี่ยนเป็นและ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะคลิปนี้